อันนี้ เราข้ามฝั่งกลับมาแล้ว ก็ มารอแกงกะหรี่ ร้านแกงกะหรี่ เพื่อให้ร้านแกงกะหรี่ปลอบใจเราสองคน เพราะตอนนี้ไม่มีแรงเดินนะฮะ เหมือนยังไม่ได้กินอะไรมาเลย นี่นะครับดู คน คือร้านมันอยู่ชั้น2นี่ มันมีตรงบันไดอีกนะ ในเมื่อกี้เดินไปดูมา มีตรงบันไดอีก เนี่ยร้านคือร้านมันอยู่ นี่ตรงข้ามสถานีเลยนี่สถานี ร้านก็อยู่หลัง นี่ เดี๋ยวนี่เลยร้าน ส่วนท่าเรือนั่น จะ นี่เราจะเข้าร้านแล้วนะ หลังจากที่เรายืนรอมา ครึ่งชั่วโมง นี่เขาก็แจกเมนูแล้ว แม่นี่ ปุดปุดปุดเลยนี่ เหมือนกันแหละมันคือมันเป็นเนื้อทั้งคู่วากิวทั้งคู่ใช้ A5 เลยนะ นี่ กันนะครับ อร่อย
อร่อย อร่อย อร่อยอยู่แล้ว แต่ว่าร้อน <laughs> แต่อร่อย ขอบคุณมากที่มาเป็นกำลังใจให้ในวันนี้
นี่ ตักไข่แตกเลยเนี่ยอร่อย แล้วนี่ค่าเสียหายนี้ 3,000 อ่ะ หลังจากที่กินมาแล้วเรียบร้อยโอเคไหม
โอเค สดชื่น
ช่วยปลอบใจเราได้อย่างดีนะครับก็แนะนำมากิน ค่อยยิ้มได้หน่อยไม่งั้นหน้าเฟลทั้งทริปแน่โอเคก็ได้รอประมาณ45 นาทีอะแต่ว่าถ้า มาหลังเที่ยง มันก็ไม่ต้องรออะเรามาเที่ยงพอดีไงมันก็คนก็เลยเยอะไงมารอต่อคิว
เยอะมาก
เนาะถ้าไม่ต้องรอต่อคิวก็ ไม่ได้มีอะไรก็ขึ้นมาได้กินได้เลยครับอยู่ชั้น2นะ โอเค อยู่นะลมเย็นอยู่นะผมปิวแล้วนะ นี่ดูผมปิวแล้วนะ แล้วก็นี่มีตลาดอยู่ โหวันนี้มากลายเป็นตลาดนัดเลยนี่ นี่ก็มีของ
handmade
handmade นี่เหมือนบ้านเรานะโอเฟียอยู่นะ นี่ เต็มเลยเดินเข้าตรงกลางไหม ก็เป็นตลาด handmade เนาะก็ ของขายพวงกุญแจ ต่างๆนี่ ต้มหูต่างหู นี่คือกล้วยที่เขาถ่ายรูปกัน ดังเรื่องกล้วยก็เลยมีตุ๊กตากล้วย ก็เลยถ่ายกับกล้วยอย่างเงี้ยครับ เขาบอกเป็น banana smoothie special made of นี่ banana นี่เขาบอกก่อนกินต้องบีบ เขาว่างี้อุ้ยเย็นด้วยอ่ะเขาบอกให้บีบ
สมูทตี้ไม่เย็นอะไรวะ
<laughs> เขาบอกอ๋อเขาให้บีบกล้วยให้แตก เขาทำไมเขาไม่บีบให้วะ ไม่ปั่นมาเลยวะ อันนี้650 เยนนะครับ นะนี่นะ
มันหนุ่ม
นี่ร้านอันนี้นี่ร้านเหลืองนี่ นี่ครับ ขากลับ <coughs> ขากลับก็ขึ้นโซนิกกลับ
黒崎に着きます。降り口は右側です。一番乗り場に着きます。
คือนั
開きは足元にご注意ください。
่งจากอันนั้นนะ
お乗り換えのご案内をいたします。普通列車の本場川行きは17時5 分、1番
ไอ้โมจิโกะมาต่อโคโรระ โคราหรือโครุระ
โคคุระ
乗り場のお乗り換えです。
มาต่อโคคุระ
黒崎を出ますと次は
แล้วก็ขึ้น โซนิกมา
折尾に停まります。
ก็มานั่งขบวนสุดท้ายนะ ขบวนแรกไม่จองมานั่งสุดท้าย โอเค นี่ ร้านหม้อไฟเราลึกลับซะจริง นี่นะเรามากิน หม้อไฟ นี่หม้อไฟ เป็นต้มซุปเนื้อ นี่บอกซุปนี้เป็นซุปอันดับหนึ่ง ของเราของเขาเนาะ แล้วเขาแนะนำมันนี้ไส้อ่อน แล้วก็เนื้อม้า อันนี้เนื้อม้าเรามารอแล้วเขาบอกว่าน้ำสั่งคนคนละแก้ว เต้าหู้ที่มาส่ง อันนี้น่าจะเป็นหนังไก่ ส่วนนั้นน้องเนื้อม้า ม้า หน้าจุ๋มจิ๋มแบบน่ารัก
เอาตรงนี้เลยแล้วกัน
นี่
ดอกไม้
สลายดอก
ขออภัยความหมด
นะครับลายสวยด้วยนะเป็นหินอ่อน ดี
ไม่เหมือนวาซาบินะเหมือนขิง
คงขิง
เราไม่กินวาซาบิหรือ
อ๋อ
もつ鍋味噌。
Thank you อ่า
อร่อย เหมือนเนื้อวัวแหละ หวาน อร่อยไม่เหนียว
เฮ้ยดี เมื่อกี้กินเข้าไปแล้วเหมือนกัน
อ่ะ
หมดละ one hour อยู่เมื่อกี้ เป็นมันแล้วอ่ะ
ในเซ็ตเหมือนมันมีสามส่วนเนาะเมื่อกี้บอกไปแล้ว อันนี้เป็นมัน อร่อยอ่ะ มันหอมมันไม่มันมันไม่เลี่ยนมันไม่เหมือนมันหมู
เออ เหมือนมันหมู ลองอันนี้ เต้าหู้แหละอันเนี้ย เต้าหู้อะไรเราลองดิ อืมใหญ่เลยกินใหญ่เลยนี่
ไม่รู้ว่าเขากินแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าเอามารวมกันอร่อยดีอ่ะแล้วโชยุเขาอร่อย โชยุคือเหมือนร้านซูชิร้านแรกที่ไปกินไม่ใช่แบบที่ตลาดปลา
เออ เออใช่ ก็ว่าแบบรสชาติที่คุ้นเคย
อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่ง อันนี้ก็อร่อย อันนี้เหมือนมันน้อยแต่ก็อร่อย
โอเคกินก่อนแล้วกันมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว สงสัยไม่ได้จองมาหรืออะไรนี่แหละไม่เข้าใจเหมือนกัน ยังไม่ได้ตักเอาแต่เต้าหู้ แต่สุดยอดมาก ถึงจะคุยไม่รู้เรื่องแต่อร่อยนะ ถ้าญี่ปุ่นมัน คือกินก่อนอะไรกินของอย่างให้หมดก่อนแล้วก็เหลือ ข้าวเหลืออะไรเหมือนเกาหลีใช่ไหม
เหลือน้ำ
เราค่อยใส่ เหลือน้ำไว้แล้วใส่เส้นไป
ใส่เส้นใส่ข้าวแล้วเขาก็กินสุดท้าย
แต่เราคนไทยไงใส่ก่อนซะเลยทุกอย่าง อยากกินอะไรกิน